สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนสอนเช็คโทรศัพท์กันนะครับ ว่าโทรศัพท์ของคุณนั้นใช้ OTG ได้เปล่านะครับ OTG คืออะไร OTG คือ USB to go นะครับ ก็คือเป็นแอปเป็นที่สำหรับไว้เชื่อมแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือ OTG Reader Card นะครับ ซึ่งโทรศัพท์บางรุ่นนะครับ มันก็เชื่อมไม่ได้นะครับ บางรุ่นก็เชื่อมได้ อ่ะ วันนี้จะมาบอกหนึ่งแอปนะครับที่เช็คนะครับว่าโทรศัพท์เราใช้ได้ไหมนะครับ แอปนี้นะคือแอปนี้นะครับ OTG USB OTG Checker นะครับ ซึ่งหาโหลดได้ใน Play Store นะครับ เมื่อเปิดมาเปิดมาหน้าตาจะอยู่แบบนี้นะครับ ก็กดเช็ค USB OTG Signal นะครับ ก็จดแล้วก็กดเช็ค สำหรับหลายเครื่องนะครับ ไม่รองรับนะครับ สำหรับเครื่องผมก็มันไม่รองรับนะครับ แต่เอามาแสดงให้ดูก่อน หลายคนถามว่า OTG สาย OTG นั้นเอาไว้ทำอะไร ก็เอาไว้สำหรับคนที่เล่นเกมใน พี พี เอส พี พี นะครับ คือจะต่อจอยได้นะครับ ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดต่อได้หมดนะครับ ต่อแฟลชไดรฟ์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอ่ะได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้ามันได้มา มันจะไม่เขียนแบบนี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้ ถ้าได้คือตัวตรงแดงๆนี่จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าไม่ได้คือมันขึ้นว่า Steam not อะไรสักอย่าง USB OTG Signal จะไม่ได้นะครับ ถ้าได้คือจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ อ่ะสำหรับเครื่องที่ทำได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีเครื่องไหนบ้างครับ แต่หลายเครื่องครับ เหมือน Zenfone Samsung Galaxy S ต่างๆเนี่ย ก็ Note ต่างๆ ก็ใช้ได้นะครับ แต่อันนี้ผมเป็นเครื่อง เอ ไอ เอส นะครับ ก็ทำไม่ได้ ผมก็เศร้านะครับ แป๊บเศร้าไปแป๊บหนึ่งว่าเมื่อพรุ่งนี้ก็จะไปซื้อจอยนะครับ เครื่องมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยอดไปสำหรับแอปนะครับ ก็โหลดได้ใน Play Store ทั่วไปนะครับ พิมพ์ว่า OTG USB Checker เอ้ย ขอโทษขออภัยครับ พิมพ์ว่า U USB OTG Checker นะครับ ก็หาโหลดได้แล้วก็กดตามที่วิธีนะครับสำหรับวันนี้จบการสอนเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ